ราคาที่ร้านมันไม่ได้แพงนะเริ่มต้นตอนนี้ห้าสิบบาท ช่องสามมาช่องยี่สิบสามสักพักคนเริ่มเยอะไม่มีที่นั่งแต่ผัดไทยซอสกะปิไม่มีที่ไหนข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวผัดแกงเขียวหวานแล้วก็ราดหน้า ของผมเที่ยงกว่าๆหมดแล้ว
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่ แซลมอนโฟน
สวัสดีครับผมลุงแดงนะครับเป็นเจ้าของร้านผัดไทยราดหน้าลุงแดงนะครับ สมัยก่อนตอนทำงานเนี่ยผมก็ขายเป็นออกบูธนะออกบูธตามสถานที่ราชการแล้วพอเกษียณมาลูกก็บอกว่าให้เปิดที่บ้านดีกว่าไม่ต้องเดินทาง เปิดมาห้าปีแล้วนะเนี่ยห้าปีกว่าแล้วช่องสามมาช่องยี่สิบสามทั้งที่ออกรายการและก็ลูกค้าเก่าเราด้วยไงลูกค้าเก่าที่เคยมากินเนี่ยตอนแรกๆคนน้อยนะพอสักพักคนเริ่มเยอะตอนโควิดเนี่ยคนเยอะมากไม่มีที่นั่งที่ร้านไม่มีที่นั่ง นี่แหละคิดขึ้นมาเองคิดค้นขึ้นมาเองเพราะของโบราณเราเคยกินแม่ทำให้กินจากของแม่เราก็มาแปลงให้เหมือนคนรุ่นใหม่ได้กินเพราะเราต้องคิดขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงไม่ให้เหมือนของเขาต้องทำให้แปลกกว่าเขาด้วยสมัยนี้ถ้าไม่แปลกกับเขาขายไม่ออกแล้วขายไม่ได้ถ้าเราขายผัดไทยเหมือนกันทุกที่เขาไปเลือกกินที่ไหนก็ได้ ก็ต้องผัดไทยก่อนเลยผัดไทยซอสกะปิไม่มีที่ไหนแล้วก็ข้าวผัดต้มยำทะเลข้าวผัดแกงเขียวหวาน แล้วก็ราดหน้า ของผมนี่มันแบบโบราณแท้ๆเลยนะไอ้ซอสของเราเนี่ยเราคิดค้นขึ้นมาเองเอากะปิถ้าเอากะปิมาใส่เลยเนี่ยเหม็นแน่นอนเราต้องทำกะปิให้มันหอมรสชาติของเรานะไม่เหมือนผัดไทยทั่วๆไปมันผัดไทยนี่เราจะต้องเคี่ยวประมาณประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเคี่ยวเราไม่ได้ไปซื้อเราทำของเราเองหรอก ข้าวผัดต้มยำนี่แบบโบราณแท้ๆเลยถ้าทุกคนเคยกินต้มยำน้ำใสโบราณนั่นคือรสนั้นเลยเครื่องต้มยำเนี่ยเราเอามาทำเรามาปั่นให้มันละเอียด แกงเขียวหวานเนี่ยเราเอาแกงเขียวหวานเนี่ยมาทำเป็นข้าวผัดแต่เราต้องปรุงใหม่นะปรุงให้น้ำมันเข้มข้นแล้วมาผัดกับข้าวผัดแห้งๆ ด้านหน้าของผมน้ำจะออกสีทองทองเพราะเราไม่ได้ใช้ผงชูรสไม่ใช้รสดีไม่ใช้ขนอ เราจะขายแค่นี้หมดแล้วหมดเลยไม่มีการเพิ่ม ของผมเที่ยงกว่าๆหมดแล้วรายการช่องยี่สิบสามมาปกติต้องเปิดเก้าโมงใช่ไหมแต่แปดโมงเนี่ยลูกค้ามารออยู่หน้าร้านไม่ถึงสิบเอ็ดโมงเลยน้ำผัดไทยผมหมดแล้วสิบกว่ากิโลน้ำผัดไทยสิบกว่ากิโลนะ ราคาที่ร้านมันไม่ได้แพงนะของที่ร้านเราไม่ได้แพงมากเริ่มต้นตอนนี้ห้าสิบบาท ฝากด้วยนะครับร้านผัดไทยราดหน้าลุงแดงอยู่สายไหมซอยหนึ่งนะครับเปิดเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นครับหยุดทุกวันจันทร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง เก้า หก เก้า ห้า หกนี่เบอร์ตรงจากของผมถ้าไปทานผัดไทยที่ไหนไม่ถูกใจมาที่ร้านผมมีอาหารหลายอย่างหลากหลายแต่ที่ขึ้นชื่อคือผัดไทย
ผ่อนมือถือ ผ่อนไปใช้ไป อาชีพไหนก็ผ่อนได้ที่ Salmon Phone